ร้านนี้ร้านก๋วยเตี๋ยวบรรยากาศดีอยู่ริมแม่น้ำน่านจากจังหวัดพิษณุโลกค่ะ ร้านขายก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยแต่ย้ำอีกทีจากจังหวัดพิษณุโลกค่ะ ร้านบนแพแบบนี้นี่ นั่งเหม่อมองดูสายน้ำแล้วก็อุ้ยของกินตรงหน้ามันยั่วยวนใจซะเหลือเกินนะคะก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยอย่างที่ย้ำกันค่ะร้านนี้บอกไม่ต้องปรุงเลยนะจ๊ะมันครบเครื่องครบรสกลมกล่อมซะเหลือเกิน เมนูเด็ดของร้านนี้ค่ะ ปูก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยขายอยู่บนแพคุณผู้ชมจะเห็นว่าเนี่ยเห็นไหมมีน้ำอยู่ข้างหน้าเนี่ยอยู่บนแพแบบนี้เลยนะคะริมแม่น้ำน่านจังหวัดพิษณุโลก แล้วก็ร้านเนี่ยเปิดมานานกว่า สิบ ปีแล้ว เจ้าของร้านวัย ยี่สิบหก ปีค่ะ คุณวุฒิพงษ์ยอดแย้มบอกว่า ร้านนี้เอาจริงๆ สาขาสองแล้วนะเป็นสาขาสองนะคะแล้วก็ปรุงก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยเนี่ยเน้นความอร่อยกลมกล่อมตามสูตรของคุณพ่อ ซึ่งพ่อเนี่ยก็ยังมีร้านอยู่อีกที่หนึ่งสาขาหนึ่งสาขาแรก พ่อจะอยู่แถวแถวหลังโรงพยาบาลพุทธชินราชพิษณุโลกค่ะ ก็ถามน้องน้องรสที่ว่าแน่นหรือว่ามันอร่อยครบเครื่องนี่มันยังไง ใส่ทุกอย่างครับพี่อาดูกันน้องทำเองเลยนะ ทั้งหมูสับ หมูแดง ลูกชิ้น แผ่นเกี๊ยวทอดนะ เป็นแผ่นเกี๊ยวทอดกรอบ รวมถึงหัวใจของเนี่ยก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยมันต้องมีอันนี้ถั่วฝักยาว
ครับ
ราคาเริ่มต้นค่ะ ชามละ สามสิบห้า บาท แล้วคุณขาคุณต่วย
ครับ
เอาจริงๆก๋วยเตี๋ยวนะสามสิบห้า บาท แต่วิวค่ะดิฉันบอกเลย วิวหลักล้านนะได้รับลมแล้วก็แบบได้เห็นวิวอย่างนี้เลิศมากๆ ใครสนใจค่ะก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยนั่งชิลชมวิวริมแม่น้ำน่านไปได้บนแพแบบนี้ ร้านปูก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยขายอยู่บนแพนะคะริมแม่น้ำน่าน อยู่ตรงถนนพุทธบูชาตำบลในเมืองอำเภอเมือง จังหวัดพิษณุโลกค่ะ หรือว่าโทรสั่งก็ได้อะร้านนี้สาขาสองของลูก ร้านของพ่ออยู่หลังโรงพยาบาลอุดหนุนกันได้ทั้งสองที่แต่ร้านนี้บอกเลยวิวเนี่ยสุดยอดจริงๆมีโอกาสต้องไปค่ะ
ครับผมอ้าวคุณผู้ชมครับมา